ท่านผู้ชมครับคุณทรงฤทธิ์ครับคนที่เชียร์คุณทรงฤทธิ์ครับวันนี้เราไม่มีอารมณ์ซึ่งกันและกันเรามีแต่หลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริงมีคนกล่าวอ้างลอยๆว่าฮุนเซนกลัวแผนที่หนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน ลีด้าที่จะมาแทนที่หนึ่งต่อ สองแสน ผมจับในรายละเอียดแล้วคุณทรงฤทธิ์ครับไม่เป็นความจริงเลยผมไม่รู้ว่าคิดออกมาได้ยังไงเพราะมันเป็นคำโกหกมีหมากกลซ่อนไว้อยู่หลายชั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมมีแต่ข่าวกัมพูชาไม่ยอมให้ไทยเลิก เอ็ม โอ ยู ฝ่ายเดียวอ้างว่าทำไม่ได้วาทกรรมที่บอกว่าถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แล้วนี้กัมพูชาจะได้เปรียบท่านผู้ชมครับคุณทรงฤทธิ์ครับไหนๆคุณก็พูดว่าคุณรู้จักฮุนเซนดีคุณพูดเหมือนกับคุณเนี่ยนอนอยู่ใต้เตียงฮุนเซนคุณคิดว่าคนอย่างฮุนเซนเนี่ยถ้า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ยกเลิกแล้วเนี่ยกัมพูชาได้เปรียบเนี่ยคุณคิดว่าทุกวันนี้มันจะสู้เพื่อยังคงรักษา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม อยู่เหรอไม่มีทางสันดานของไอ้สมเด็จมาจากนรกคนนี้และคนเขมรอะไรที่มันได้เปรียบมันจะยึดตรงนั้นทันทีมันไม่ยอมยกเลิกไม่ยอมให้ไทยยกเลิกแต่ฝ่ายเดียวอ้างว่าทำไม่ได้มีแต่แถลงอ้างอิง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แล้วก็ให้ไทยยึดมั่นตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสน ชัดเจนฮะ